เสียดายแต่ตับหน่อย ตับหน่อยๆนั่น แซ่บพี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพบพอนุวันนี้แซ่บ อีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นอาหารสิงโตเลยพี่น้องในจูเนื้อนะครับนุ่มอ้วนโอ้โดนๆจัดเถื่อจูเนื้อแบ่งผูดพี่น้องพูดเบิ่งเนื้องัวน้อยนะครับ โอ้ยเนื้องัวน้อยงัวโดนๆบ้านเนามันดอกหอมเนาะพี่น้องเนาะนุ่มอ้วนอยากจะได้กับจุนะครับสิซอยเอาเลยนะพี่น้องนี่ เนื้องามๆนะครับ พูดนี่โอ้250คุ้มค่าได้พี่น้องเสียเจียวให้เบื้องน้ำนี่แก้วเป็นแก้วเพียสดแต่ว่าตัวนี้ต้มนะครับ ต้มมาที่เอ็ดแก้วนะครับพี่น้อง นี่เพียคอร์ดย่างดีนะครับงามนะครับใส่บี พวกที่นุ่มอ้วน เฮ็ดไว้พี่น้องปรุงไว้ มาเฮ็ดแก้วปรุงแก้วก่อนนะครับ โอ้ วันนี้คิดอยากจัดแบบนี้หอมๆเลย หอมเพียขนาดนี้พี่น้องเลย พริกผงขัวใหม่ๆ มันจังแซ่บนะครับ หอม นี่ใส่ประมาณ2-3 ปี กัดเอาน้ำเนาะ เดี๋ยวใส่ โอ้ <laughs> เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้าวคั่วตำดังหินเลย สองช้อนนะพี่น้องเนาะเอาแบบคนตัวรส หอมขนาดเลยพี่ครับเห็นไหมหอมเลยนะครับ น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา ปลา นี่ ดีแท้น้ำบวนนี่ปรุงไว้นะครับแต่ว่าเนื้องัวกระโดนเพียมจะ ขมในตัวเด้อพี่น้องเด้อทั้งหอมทั้งขมนะครับ ใส่ดีไปน้ำ เพิ่มความขมเข้าไปนะครับพี่น้อง เห็นเนื้อสดๆ เป็นได้ จุนะพี่น้องนี่จัดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับพี่น้อง น้ำบวนขอโทษขออภัยผู้ที่บ่ ทานเนื้อทานดิบเด้อครับบ่ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ โดนๆเทื่อจัดนะครับ โอ้ นี่เอาคุ้นๆเลยถ้าม่วนที่ซอยหอมนี่ละใส่ สุดยอดขมพี่น้อง อยากหั่นหอมใส่นะครับ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งโลดเนาะพี่น้องเนาะ อยากตัวใดก็ซอยกินนะครับ พี่น้องเด้อ สายอาหารสิงโตเฮานะครับ เอาแซ่บๆ กันบวน โอ้ ผมมันลำเลย น้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> นี่ ผัก โอ้ย ลืมใบมะกรูดแล้วบัดนี้ ใส่เป็นผักชีแทนนะครับ โอ้ ผักมาเป็นสวนคือเก่านะครับ อยู่เทิง ได้มะระขี้นกน้อยมา หน่วยอ่อนๆ หน่อยๆ พี่น้องเนาะ นี่ละ สองผักนี่ละพี่น้อง โอ้ย ขุ่นๆ เลยนะพี่น้องเลย นี่ โอ้ย ข้นเป็นยางเลยนะ เรื่องขมนี่บ่ต้องห่วงนะครับ มาพี่น้องมา นี่ แล้วแล้วครับนี่ เดี๋ยวเอาไว้นี้ละ นี่ตัวนี้ เนื้อแบ่งผูดตับมันสิบ่ได้บ่หลายนะ มันเป็นเนื้องัวน้อยนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ซอยเลยนะพี่น้องเด้อ หั่นเอาเลยนะครับ หั่นกินแบบนี้มันยังแซ่บพี่น้องนี่ อยากตัวใดก็หั่นเลยนะครับ เบิ่งมะระหน่วยหน่อยๆ นะพี่น้องนี่ โอ้ย ผักมาหลายแฮงอีหลีนะ ผักบ้านๆ มากัดพี่น้องเนาะ โอ้ หอมไม่ห่วยเลยนะพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวนะครับ เนื้องัวน้อย เนื้องัวโดนบ้านเฮานี่ โอ้ย เพี้ยหอมห่วยเลยนะครับ นี่ หยาดขอหยาดฮอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบตอนนี้แหละโลด โอ้ เฮิงๆ จัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวสี่ตอนให้ ผักขี้ริ้ว โอ้ เบิดนี่ละ เบิ่งเพี้ยขอดนี่แหละพี่น้อง เอาเพี้ยใส่อีกอยู่บ่จัก นี่ เอามา ไปแจ่วแล้วมาเลยพี่น้อง ซอยกัน หอมนะพี่น้อง บ่ได้นะ ข้าวเหนียวลงแจ่วก่อนเลยนะครับ แซ่บพี่น้อง อ๋อ แจ่วขมลำๆ เลยพี่น้อง เป็นไงบ้าง ครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง เสียดายแต่ตับหน่อย ตับหน่อยๆนั่น แซ่บพี่น้อง สุดยอด คู่กันน้ำ ตอนซ้อนมาก สะระแหน่พี่น้อง สุดยอดแซ่บอีหลีพี่น้อง เนื้อพร่อยๆเลยนะครับ หอม สุดยอดดี ถ้าได้กินแบบนี้สุดยอดนะพี่น้อง แซ่บ อ่อน แซ่บ ครับพี่น้องเอ้ย แจ่วข้นดีพี่น้องเอ้ย ได้หลายอีหลีพี่น้อง 250 พี่ โอ้ หนุ่มอ้วนว่าบ่ต่ำเกือบ 3 กิโลนะครับ แจ่วแบบข้นๆ เลยพี่น้อง เอาเลยตอนเดียวเนี่ย <laughs> จับ ตับอันนี้จ่อเลยพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บครับ เหลือก็สิไว้เฮ็ดอ่อมเฮ็ดส้มกินพี่น้อง โอ้ย คัก แซ่บคักอีหลีพี่น้อง จะจัดแล้วบาดนะ สมอยากแล้วเด้อพี่น้องบาด โอ้ย คักอีหลีเด้อพี่น้อง เนื้องัวน้อย งัวกระโดนบ้านเฮานะครับ เพี้ย โอ้ย หอมนะครับ ขมลับๆ นะครับ ใส่บีพกเข้าไปอีกที่หนุ่มอ้วนปรุงไว้ โอ้ ที่เหลือนี่ก็สิไปเฮ็ดเป็นพวกซี้นหลอด หรือว่าเป็นเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังนะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดอ่อมกินนะพี่น้องเนาะ โอ้ มันหลายอีหลี ได้หลายอีหลีนะครับ 250 นะครับพี่น้อง ได้ โอ้ 2 โล เกือบ 3 โลนะครับ ผักมาหลายๆ สนุกพัน โอ้ย คัก ข้าวคั่วพริกผง คั่วใหม่ๆ เฮ็ดแจ่ว แซ่บคักพี่น้อง เอ้า หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อกินดิบเด้อครับพี่น้อง หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยนะครับ แต่เบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนอีแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่น้องนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนอีแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนอีแซ่บก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ กราบสวัสดีครับ